การถลกหนังทั้งเป็นนะครับ เป็นหนึ่งในวิธีการประหารชีวิตที่ใช้กันมานานหลายศตวรรษ ทั้งในอังกฤษยุคกลาง จักรวรรดิออตโตมัน ชาวอัสซีเรียนโบราณ และในสมัยราชวงศ์หมิงในประเทศจีน เริ่มแรกนักโทษจะถูกมัดไว้เพื่อป้องกันมิให้นักโทษขัดขืนนะครับ จากนั้นเพชฌฆาตก็จะเฉือนและลอกผิวหนังของนักโทษออกมาในขณะที่นักโทษยังมีชีวิตอยู่ การเฉือนครั้งแรกนิยมเฉือนที่ขาหรือที่ก้นของนักโทษนะครับ เพื่อให้สะดวกต่อการเฉือนครั้งต่อๆไป บางครั้งนักโทษจะถูกถลกหนังออกมาเป็นแถบๆ บางครั้งนักโทษจะถูกถลกหนังออกมาทั้งหมดในครั้งเดียว ทั้งสองกรณีนี้นะครับ นักโทษจะได้รับความเจ็บปวดอย่างเหลือทนจากการถูกฉีกที่ผิวหนังที่เต็มไปด้วยปลายประสาทของกล้ามเนื้อ นักโทษจะเสียชีวิตจากความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสจนช็อก การเสียเลือดมากเกินไป ภาวะไฮเปอร์เทอร์เมียหรืออุณหภูมิในร่างกายไม่สมดุล หรือที่แย่ไปกว่านั้น นักโทษจะยังมีลมหายใจอยู่อย่างทรมานที่สุดในชีวิต เป็นเวลาหลายชั่วโมงไปจนถึง 2-3 วัน ก่อนจะเสียชีวิตจากการติดเชื้อ